ที่ไปที่มาของการแถลงข่าววันนี้ครับ
เอ่อ
แนะนำตัวก่อนครับ
เอ่อเอ่อสวัสดีครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะครับที่ให้ความสนใจกับผม
พูดดังๆหน่อย
แล้วก็ เอ่อที่มาที่ไปของข่าวนี้ก็คืออยู่ดีมันก็มีข่าวออกมาว่า ปลดพระเอกซีรีส์วายนะครับแล้วก็เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกซุกเมีย
อืม
ก็คือ ปลดพระเอกอะครับปลดจริงครับแต่ว่าที่เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกเมียเนี่ยไม่จริงครับเพราะว่าผมเปิดเผยมาตลอด
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ตั้งแต่ ที่ผมเซ็นสัญญามาค่ายทางค่ายเขาก็รับรู้มาตลอดครับ
ค่ะอย่างอย่างตอนแรกที่มันมีอักษรย่อออกมาอย่างเงี้ยเรารู้เลยไหมว่าว่านี่คือเรา
ครับ ก็ก็รู้เลยครับเพราะว่าผมโดนปลดจริงๆแต่ว่าพอ
อืม อืม
อ่านเนื้อความข่าวมันก็มันก็ไม่ได้เป็นความจริงอะครับผมเลยอยากจะมาแถลงตรงนี้
อืม อืมแสแสดงว่าอย่างในเนื้อข่าวที่บอกว่าถูกการปลดเพราะว่าจับได้ว่าซูลูกเมียคือไม่จริงแต่ถูกปลดจริงอันนี้เหตุผลที่ปลดเพราะอะไรคะ
ครับ
เออเขาบอกไหม
เอ่ออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า คือจริงๆอะข่าวออกมาแบบเนี้ยผมรู้ว่า ทางผมแล้วก็
อืม
เอ่อภรรยาแล้วก็ลูกอะครับมันเสียหายแล้วก็ทางค่ายก็เสียหายด้วยผมเลยอยากจะมาชี้แจง
อืม อืมอันนี้คือปลดก็คือออกจากซีรีส์เรื่องนี้เลยไม่ได้เล่นแล้วอะค่ะ
เอ่อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามก็คือเรารู้ว่าเราไม่ได้เล่นบทพระเอกก่อนวันที่บวงสรวงหนึ่งวัน
อ่า
ถูกต้องครับ
อันนี้พี่เข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรครับ
อืม
เอ่อจริง
จริงๆมันเป็นเรื่องภายในของที่บริษัทเขาเนี่ยซึ่งเขาคุยกับทางน้องเขาไว้อะนะครับเอ่อในส่วนนี้เนี่ยหลังจากเนี้ยเราคงจะต้องเข้าไปคุยกับทางบริษัทอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ขออนุญาตให้น้องยังไม่ตอบอะนะครับ
อืม
แล้วเราได้ถามสาเหตุไหมคะว่าทำไมเราต้องปลดในวันนั้นเลยทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้
ๆก็ จริงๆผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไปเลยครับแต่ก็ เอ่อยังไม่ได้เขายังไม่ได้ตอบกลับอะไรมา
อืมเราเราคิดว่าการที่เรามีครอบครัวกับการไปเล่นซีรีส์มันมันมีผลไหมที่ทำให้เขาแบบรู้สึกไม่โอเคกับการที่เราจะได้รับบทนำอะไรแบบเนี้ย
มีผลแหละครับแต่ว่าจริงๆเขารู้มาตั้งแต่แรก
อืม อืม
ก็เลยผมก็เคยสอบถามไปบ้างแล้วว่าจะให้ผม ออกไหมแต่เขาบอกว่าเขาโอเคครับ
อืม อืม
แค่นั้น
ใจตอนนี้ยังอยากจะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะ
เอ่อ คือความรู้สึกของผมแบบ มันก็แย่แหละครับจริงๆเพราะว่าผมก็เตรียมตัวใช้เวลาเตรียมตัวมานานในการรับบทพระเอก
อืม อืม
แต่ว่า มันดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกไปแบบนี้ได้ยังไง
อืมอืมหลังหลังจากเกิดเรื่องเองทางผู้จัดของค่ายนั้นหรืออะไรเงี้ยเขามีติดต่อเราบ้างไหมคะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะฝั่งเราก็ออกมา
ครับ
action ด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
คือจริงๆผมได้มีการสอบถามทางค่ายไปแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้รับการตอบกลับใดๆจากค่าย
อืม อืม
ผมก็เลยคือระยะเวลาที่ผ่านมา สามสี่ วันเนี่ยครับผมรู้สึกเป็นกังวลเพราะว่า
อืม
เอ่อภรรยาแล้วก็ลูกเองอะครับลูกผมก็ กำลังจะเข้าโรงเรียนเนาะแล้วก็พอมีข่าวแบบนี้ว่าซุกลูกซุกเมีย
อืม
คือจริงๆแล้วเด็กอะครับผมว่าเด็กโตไปเขาควรจะได้รู้ความจริงซึ่ง
อืม
ถ้าเด็กอะครับเขา รู้ข่าวผิดๆแบบเนี้ยเขาก็จะ มีผลกระทบต่อจิตใจเขาในอนาคตได้อะไรเงี้ยครับก็เลยผมอยากจะมาแถลง
อืมอืม อืมแพ plan ในการจะเข้าไปเคลียร์กับทางนู้นคือเมื่อไหร่คะ
เอ่อ
ก็เดี๋ยวดูหลังจากนี้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีภาพข่าวออกไปแล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยตอบโต้มายังไงแต่หลังจากนี้เราต้องตั้งใจว่าจะเข้าไปคุยไปเจรจาเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เช็คเข้ามาปรึกษาผมเนี่ยนะครับผมก็ได้ดูรายละเอียดในสัญญาไประดับหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเงื่อนไขที่จะเข้าไปคุยนำเสนอว่าทางค่ายรับได้ไหมแล้ว
อืม อืม
น้องเช็คเขารับได้ไหม
อืม
อย่าง
ครับ
อย่างตัวน้องภาพวาดความรู้สึกเป็นไหมครับจากข่าวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่า คือหนูห่วงอย่างเดียวก็คือห่วงลูกอะค่ะเพราะว่ากำลังจะเข้าโรงเรียน
อืม
ใกล้เร็วๆเนี้ยค่ะ
อืมอืมอย่างกระแสที่มันพอพอมันมีข่าวออกมาเนาะพอแบบชาวเน็ตเขาก็อีกมุมหนึ่งคือเขาก็ชื่นชมในในบ้านเราอะไรเงี้ยที่แบบก็เป็นการเปิดตัวกันตั้งแต่ต้นแล้วมีการลงรูปภาพน้องอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างที่ ทุกคนเขาก็ support ในมุมครอบครัวเราด้วย
ก็ขอบคุณมากค่ะทั้งแฟนคลับ ตั้งแต่แรกเลยนะคะจนแฟนคลับ
อืม
ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะค่ะจะบอกว่าขอบคุณที่เชื่อมั่นพวกเราครอบครัวพวกเรา
อืมอ่ะคุณเช็คเองล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างเออวันนี้ก็คือทุกๆครั้งเนอะมันปฏิเสธไม่ได้ที่เวลามีข่าวแบบนี้มาคนจะมาโจมตีเราแต่ตอนนี้กลายเป็นคนให้กำลังใจเราค่อนข้างจะเยอะเลย
ครับก็เอ่อขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็เห็นใจพวกเราแต่ว่าจริงๆตอนนี้มันมีกระแสตีกลับไปที่ทางค่าย
อืม อืม
ซึ่งผมว่าทางค่ายก็คือผมไม่อยากให้เขาเสียหายเพราะว่าเขาอะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
การที่ข่าวออกมาแบบนี้ทำให้เขาเสียหายผมเลย เป็นห่วงทางนู้นด้วยครับ
อืม
อย่างเชคเองมาออกวันนี้เขารู้ไหมคะว่าหนูจะแถลง
เออจริงๆผมคือจะวางไงดีอะ
ถ้าภาพข่าวออกไปแล้วเชื่อว่าทางบริษัทน่าจะทราบ
เขาก็น่าจะรู้
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกับเขาก่อนเลยว่าจะมีการแถลงเกิดขึ้น
อืม
ใช่ครับ
โอเค
อืม
อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันจะไม่ได้มียังไม่มีการฟ้องร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่า
ครับยังใช่ครับ
เตรียมที่จะพูดคุยเจรจาในเรื่องของสัญญานะครับในเรื่องฟ้องร้องเรายังไม่ได้ดูเลยเนื่องจากต้องดูว่าสัญญาบอกอะไร
อืม
ครับ
เงื่อนไขที่เราคุยกับ
อืม
เงื่อนไขของฝั่งค่ายว่ายังไงเราก็ต้อง
อย่าง
อืม
ต้องมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อย่างในสัญญาได้ระบุไหมคะว่าว่าแบบเราเล่นเล่นในบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อให้
สัญญาไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าเล่นเป็นบทไหน
อืม
นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับในทางกฎหมายเนี่ย ถ้า มีการตกลงกับนักแสดงเอาไว้ว่าจะให้เล่นเป็นบทไหนเนี่ยนะครับในทางในทางกฎหมายเขาจะตีความตามเจตนารมณ์มากกว่าข้อความในสัญญาอันนี้ผมเรียนแบบนี้ก่อน
อืม
อันนี้คือหนึ่งเงื่อนไขที่เราคงจะเข้าไปคุย
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆก็คือเปลี่ยนก่อนวันบวงสรวงอันนี้มีความผิดไหมครับทางบริษัท
คือบริษัทเขาคงมองว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดเนื่องจากว่าเขาอ้างจากสัญญา แต่จริงๆ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าหนึ่งเรื่องความรู้สึกของนักแสดงสองเรื่องตั้งต้นมาตั้งแต่ต้นว่า กำหนดให้เขาเล่นเป็นตัวอะไร แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนใกล้จะถึงวันบวงสรวงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องมานั่งดูเรื่องเจตเจตนาของทั้งสองฝั่ง นอกเหนือจากสัญญาว่าว่ายังไงก็ต้องมาคุยกันครับ
แสดงว่าเช็คยืนยันว่าทางบริษัทรับรู้มาโดยตลอดว่าเรามีลูกแล้ว
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วในรายละเอียดในรายละเอียดการคุยเนี่ยอย่างบทพระเอกเนี่ยเราได้มีการ casting อะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
ก็คือถ่าย fitting ที่นั่งติดกับพี่รัฐเกล้าใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันมีมีการบอกก่อนไหมในสัญญาว่าห้ามมีการเปิดตัวแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยในในในตัวสัญญาเอง
รายรายละเอียดของสัญญาไม่ได้มีพูดแบบนั้นไว้ แต่จริงๆ ข้อเท็จจริงที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยนะครับก็คือว่าทางทีมงานทางผู้บริหารเนี่ยทราบทราบถึงสถานะของน้องเขาครับ
ในมุมของเราเอง เพราะว่าเราเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อศุกร์นู้น แล้วถ้ามันเรื่องมันออกมาแล้วมันไม่ smooth น่ะ เราจะถอนตัวไหมหรือว่ายังไงเราคิดแผนล่วงหน้าไว้ไหมครับ
อ่า จริงๆตอนนี้ผม ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีแผนอะไรนะครับ แต่ว่าคือจริงๆอยากจะมาแถลงก่อนดีกว่า อยากให้ความกระจ่างกับทุกๆฝ่ายครับ
แล้วคือหลังจากเนี้ยครับแนวโน้มคือเราอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเล่นอะไรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ต้องต้องรอดูโอกาสที่จะเข้ามา
ตรงนี้ครับแต่เป็นเรื่องหนึ่งที่ หลักคือกระทบกับเด็ก ซึ่งมันมีกฎหมายบอกนะครับ ว่าการปล่อยภาพการอะไรไปใช้ประโยชน์โดยไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งทางนี้เนี่ยคุยกับทางน้องเขาไว้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่น้องเขานะครับว่าเดี๋ยวขอดูว่าตรงไหนเนี่ยเรารับไม่ได้จริง ๆ ก็เดี๋ยวจะพิจารณาดำเนินคดีในส่วนนั้นครับ
อย่างอย่างในข้อความที่เขาแฉเองอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีการระบุว่าเป็นน้องเงี้ยอันนี้สามารถดำเนินคดีได้ไหมคะ
อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าถ้าเราดูจากหลักฐานแล้วมันไปไม่ได้เนี่ยเราคงไม่เราคงไม่ไปทำแต่ถ้าอะไรชัดเจนเนี่ยแล้วเราพิสูจน์ได้ก็คงต้องดำเนินการถ้าน้องเขาได้รับความเสียหายโดยเฉพาะเด็ก ครับ
ทางเช็คกับภาพวาดว่าไงครับจะจะดำเนินคดีไหมหรือว่าคิดว่าคิดว่าส่วน
ก็ต้องดูตามหลักฐานนะครับ
อืม
อย่างความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกเรา
ของผมใช่ไหมครับ ก็รู้สึก เอ่อ แย่ครับ เพราะว่า ข่าวมันไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ จริงๆที่ผมพาเอ่อภาพวาดมาวันนี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ปิดบัง อยากให้เขามายืนยันอีกที
อืม
ใช่
อย่างภาพเองตอนที่รู้ว่าพี่พี่แซคเขาถูกปลดหนูหนูรู้สึกยังไง
สงสารค่ะ เพราะว่าหนูอยู่กับเขามาโดยตลอดแล้วหนูเห็นว่าเขาตั้งใจมากๆ จริง ๆ ค่ะ
อืมอืม
ก็เลย สงสารค่ะ
อืมอันในมุมมองเราเองสำหรับเช็คเองเช็คมองว่าการที่เรามีภรรยามีครอบครัวแล้วกับในวงการบันเทิงมันยากไหมจะทำให้คนแบบอาจจะอินกับบทที่เราเล่นไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันยากนะครับ
อืม
แต่ว่า ก็ผมเข้าใจว่า ณเวลาเนี่ยครับมัน ผมทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆ
อืม
แต่ว่า เราได้เคยคุยกับทางเอ่อค่ายไปแล้ว
อืมอืม
ว่าเรามีแบบนี้นะแล้วเราก็ถ้าเราถอนเนี่ยจะโอเคไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยัง
อืม
เขาก็ให้คำตอบว่าเขาโอเค
อืมอืม
ก็เลย ผมก็เลยรับหน้าที่ตรงนี้ตั้งแต่แรก
ซึ่งตัวเช็คเองกับค่ายไม่ได้เซ็นเป็นนักแสดงค่ายเนาะแค่แค่ว่าจะเป็นนักแสดงในเรื่องเนาะไม่ไม่ได้
อิสระ
มีมีมีสัญญาเลยครับมีสัญญาทั้งนักแสดงในเรื่องแล้วก็นักแสดงค่าย
เซ็นว่าเป็น อ๋อ อ๋อ
มีสัญญา
อย่างนี้อีกกี่ปีอะคะพี่เช็ค
เอ่อปีหน้าครับสิงหาปีหน้า
อ่า
ครับ
อย่างนี้ถ้าก็ก็ต้องเป็นเรื่องต่อไปว่าจะต้องเข้าไปคุยเรื่องการอาจจะ ออกจากค่ายหรือใด
ก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราคงต้องไปเจรจาทางค่ายว่าค่ายจะเสนออะไรกับให้ให้เช็คไหม
ๆอืม
เช็ครับได้ไหม
อืม
หรือว่าเราจะเจรจาในส่วนไหนตรงนี้ต้องไปคุยกันหลังบ้าน
อืม
แล้วเดี๋ยวว่าว่ามีอะไรก็ว่าว่ากันไปตามขั้นตอน
อืม
ครับ
แล้วถ้า
อย่างพี่เช็คอย่างพี่เช็คตอนนี้มีความเครียดหรือความกดดันไหมฮะเพราะตอนนี้มันเหมือนยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะไรเงี้ย
มีครับมีครับก็เราสองคนก็
รู้น้อยมาก
เครียดมาตั้งแต่วันแรกที่ข่าวออกแล้วครับก็เลย แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันตลอด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เอ่อลูกอะครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้เรา
สมมติถ้าไม่มีข่าวอันนี้ออกมาบอกสมมตินะคะไม่มีข่าวออกมาบอกถ้าวันหนึ่งมีคนถามเช็คเช็คจะตอบไหมคะว่ามีน้องภาพวาด
ก็ อะไรนะครับ
ตอบปกติถ้าสมมติวันหนึ่งไม่มีข่าวเมาส์ออกมาน้องเช็คจะบอกคนอื่นไหมคะว่าแบบเหมือนมีน้องภาพวาดอยู่
อ๋อก็ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยปิดบังอยู่แล้วครับ
ก็คือทุกคนรู้ไปไหนมาไหนกันตลอดปกติ
ใช่ ก็ Instagram
อืม
ก็เปิดเผยทุกอย่าง
อืม อืม
อย่างใน ไอ จี เขาก็จะมีรูปผมรูปลูก
อ่า
ไอ จี ผมก็จะมีรูปลูกแล้วก็รูปเขาก็มี
ลูกเขา อืมก็คือเรา
อืม
แต่ว่า
โอเพนมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับที่ผ่านมาจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
อย่าง
อืม
อย่างภาพวาดเองที่โพสต์อ่า story ไอ จี อะค่ะว่าครอบครัวเรายังใหม่ในเส้นทางนี้แบบคือความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับที่บอกว่ายังใหม่
อืม
เออหนูก็รู้สึกว่าเรายังใหม่กับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นใจอะค่ะว่าถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้เห็นใจเรา
คือคือตัวเรามองว่ามันเป็นความผิดพลาดหรอจริงๆแล้วคนอื่นเขามองว่าเป็นเป็นแบบอยากให้สังคมยอมรับในในแบบว่าเออแบบเป็นศิลปินดาราก็สามารถมีครอบครัวได้
อืม
ก็
คือจริงๆผมก็อยากจะตอบแทนนะครับว่าแบบ ผมเราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดพลาดนะครับแต่ว่าเราแค่มองว่าณจุดจุดเนี้ยทางค่ายหรือว่าเอ่อผู้ใหญ่อะครับเขามองเป็นเรื่องของเอ่อ
อืม
ผลประโยชน์ทางบริษัทมากกว่า
อืม
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าที่จะมาแถลงวันนี้เราเห็นมีบางบางเพจนะครับ เขียนเงื่อนไข ไปทางทางฝั่งของบริษัทก็มีเหตุผลถ้าในส่วนธุรในเชิงธุรกิจเข้าใจได้แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับธุรกิจส่วนหนึ่ง
อืม
สัญญาส่วนหนึ่งเจตนาที่คุณตกลงกับนักแสดงส่วนหนึ่งก็มาคุยกันแต่การกรณีที่
อืม
เช็คเขาโดนกระทำแบบนี้คือมันเป็นเรื่องทันทีทันใด
อืม
นะครับซึ่งเขาก็ตั้งตัวไม่ได้
อืม
แล้วก็ยังไม่มีทางบริษัทเนี่ยออกมาชี้แจงเนี่ยนี่คือความสับสนที่เกิดขึ้น
อืม
ครับ
อย่างบทอย่างตอนแรกเป็นบทพระเอกแล้วบทที่โดนเปลี่ยนไปเป็นบทประมาณไหนเป็นบทแบบไหนครับ รู้ทราบทราบหรือยัง
ยัง ตอบได้ไหม
จริงๆเนี่ยลองดูในคลิปตอบได้ครับคลิปตอนนั้นที่เราเปิด
เอ่อในคลิปวันนั้นที่บวงสรวงผมก็ตอบว่าผมเป็นตัวละครลับ เพราะว่าเขายังไม่ได้มีบทมาให้ผมเลย
ก็คือปลดออกไปก่อนลอยๆ แต่อาจจะได้เล่นในเรื่องนี้
ยังไม่มีบทรองรับ
จริงๆมันแป้วไหมครับพอมันเป็นตัวละครลับขึ้นมาแล้วบทมันยังไม่มี
ก็แปลแปลมากเลยเพราะว่า วันนั้นผมแบบ มองคนที่จะมาเล่นแทนผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตรงนั้นมันควรจะเป็นผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เสียความรู้สึกมากๆทั้ง ครับนั่นแหละครับ
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่ support เรา
ก็ เอ่อ เราสองคนครับแล้วก็ครอบครัวเราก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ เข้าใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็พร้อมจะ support เรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูครอบครัวหนู มาตั้งแต่ต้นค่ะ แล้วก็สำหรับแฟนคลับที่เพิ่งเข้ามากด follow อะไรแบบนี้ค่ะหนูสัญญาว่าจะพยายาม ตอบทุกคอม ทุกทุก ดี เอ็ม อะค่ะทุกข้อความ นะคะขอบคุณค่ะ
แต่เช็คก็ยืนยันว่าเราจะเป็นนักแสดงต่อไปทำงานในวงการบันเทิง
ก็ถ้ามีโอกาสครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ทนายเหมือนมีเอกสารอะไรอยากอยากโชว์ไหมอยากอยากโชว์ไหมฮะ
ไม่อันนี้มันเป็นสัญญา
อ๋อ
อันนี้เป็นสัญญา
สัญญาเรากับทนาย
ก็คือ ตอนที่เช็คเข้ามาปรึกษาฮะเราผมหลักผมต้องอ่านสัญญาก่อนเสร็จแล้วก็คุยรายละเอียดข้อเท็จจริงกับเช็คเขาทั้งหมดก็ใช้เวลาคุยกันสี่ชั่วโมงกว่า ครับ ก็ถึงได้เรียนนะครับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราคงต้องมาคุยกับทางค่ายต้องดูว่าค่ายเขาพร้อมที่จะเปิดคุยเจรจากับน้องเขาหรือเปล่าถ้าค่ายพร้อมเปิดเราก็พร้อมที่จะเจรจาแต่เพียงแต่ว่าเราดูเงื่อนไขว่าสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่เช็คกับครอบครัวเขารับได้เราก็จะไปในทางนั้นแต่ถ้าเกิดรับไม่ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้อันนี้ยังไม่ได้หารือกับน้องเขา ถ้าค่ายบอกเลิกสัญญาได้หรือเราบอกเลิกสัญญาได้แล้วพอน้องเขาพร้อมที่ได้ได้ไปต่อเนี่ยก็ก็ยินดีอยู่ที่ว่าค่ายเขาจะพิจารณาให้ให้น้องเขายังไงครับ
แสดงว่าทางทางเราก็มีคำตอบในใจแล้วว่าเราอยากจะไปที่ทางไหนกับ
เราเราคุยกันไว้ระดับหนึ่งครับเพียงแต่ว่าเราแค่รอเงื่อนไขของทางค่ายครับ
แต่ถ้าทางค่ายไม่ตกลงในข้อยินยอมเราเราจะขอยกเลิกสัญญา
ก็อันนั้นคิดเอาไว้เป็นเป็นเป็นแผนที่สอง
อันสุดท้ายเลย
ใช่ครับ
แล้วจะไปคุยวันไหนครับผม
จริงๆแล้วเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าทางค่ายเขาเคลื่อนไหวอะไรไหมถ้าไม่มีเคลื่อนไหวเนี่ยไม่แน่เราอาจจะเดินเข้าไปเองเลย ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้นะพี่ชายหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะพี่ชายเก็บไปเก็บไป
ฝั่งนู้นดีกว่า
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวกล้องนี้นะคะ
เช็คมีเหตุ
โทษนะ
เช็ค
อ่ะสามคนกล้องกล้องกล้องนี้ครับสามคนสามคนกล้องนี้ทีนึง
เหตุเหตุผลที่แบบบอกได้ไหมว่าเป็นเหตุผลอะไรที่แบบ
อ่ะอ่ะเช็คกล้องพี่ครับ
เขาให้เหตุผลอะไร
เขาเขามีเหตุผลให้เหตุผลอะไรไหมก่อนที่เขาจะแบบ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเขา รอรอ
ปลดแบบปลดเราอะไรอย่างเงี้ย
โอเคพี่พี่ทนายขอรบกวนรอแป๊บนึงให้เขาสองคนโอเคขอบคุณครับพี่ทนายอ่ะสองคนกล้องนี้
ว่าเขาให้เหตุผลว่าอะไร
อ๋อ
พี่เขียนไม่ถูกมึง
แค่แค่แบบโทรมาแบบใส่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าขอปลดจากบทพระเอกนะ
พูดเลยเหรอขอ
แค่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 นี้เลยเหรอคะ
ไม่มีเหตุผล
จริงๆมันก็มีอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องของภายในมากกว่า
อันนี้เขาใช้คำว่าปลดหรือใช้คำว่าเปลี่ยน
เอ่อ
ปรับ
ตอนแรกเขาบอกว่าปรับครับ
ปรับ
ปรับปรับบท
เปล่า
ปอปลาเหมือนกัน
โอเค
ปอปลาเปลี่ยน
กล้องนี้นะคะ
ไม่รู้ไปไหน